大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะคะ ในเรื่อง我们的学校很大我们的学校很大แปลว่าโรงเรียนของเราใหญ่มากนะคะ โรงเรียนของเราใหญ่มากอ่ะคำศัพท์ก็จะมีทั้งคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับบทความอีกบทความหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในบทเรียนนี้เหมือนกันเนาะ จะเรียนของความหมายของทั้งสองบทเลยนะคะอ่ะมาดูความหมายแรก มาดูคำศัพท์คำแรกคือคำว่าเจ้าเสวยโหลเจ้าเสวยโหลอ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราซื้อค่ะเจ้าเสวยโหลแปลว่าตึกเรียนนะคะ ตึกเรียนหรือว่าอาคารเรียนของเรานั่นเอง ก็คือในทุกๆโรงเรียนจะต้องมีตึกเรียน มีอาคารเรียนนะคะอ่ะต่อมาคำนี้คือถูชู่กวนถูชู่กวนแปลว่าห้องสมุดนะคะ แปลว่าห้องสมุดนะคะ ออกเสียงว่าถูชู่กวนคำศัพท์คำที่สามค่ะ อันนี้คือหอประชุมใหญ่หรือห้องประชุมใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งโรงเรียนที่ใหญ่ๆเนาะ ส่วนมากจะมีนะคะ ก็คือจะมีเวทีอยู่ในหอประชุมนั้นใช่ไหม มีเก้าอี้หลายๆตัวสำหรับให้เด็กๆที่อ่าเพื่อรองรับเด็กๆในโรงเรียนนะคะ ที่มีจำนวนเยอะๆเนาะ เขาก็เลยที่จำเป็นที่จะต้องมีหอประชุมใหญ่ๆนะคะอ่าหอประชุมใหญ่นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าหลี่ถาง หลี่ถางอ่ะคือหอประชุมใหญ่นะคะอ่ะต่อมา อันนี้คือโรงอาหารหรือห้องอาหารนะคะ ที่เราทานอาหารเช้าอาหารกลางวันกันนั่นเอง ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าชานทิง ชานทิง แปลว่าห้องอาหารหรือว่าโรงอาหารนะคะ ชานทิงอ่ะต่อมาเป็นสนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอลเด็กผู้ชายน่าจะชอบใช่ไหมสถานที่แห่งนี้ใช่ไหมคะ คือสนามฟุตบอลนั่นเอง ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าจูฉิวฉาง จูฉิวฉางอีกรอบหนึ่งนะคะ จูฉิวฉาง แปลว่าสนามฟุตบอลนะคะต่อมานอกจากมีสนามฟุตบอลแล้วหลายๆโรงเรียนก็ยังมีสนามที่เป็นสนามบาสเกตบอลใช่ไหมคะ บาสเกตบอลก็คือโยนลูกบาสนี่ลงห่วงใช่ไหมคะ ก็จะมีสนามนี้อันนี้ด้วยเนาะ ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าหลานฉิวฉาง หลานฉิวฉาง คำนี้แปลว่าสนามบาสเกตบอลนะคะ บาสเกตบอล อ่ะต่อมา อ่ะคำศัพท์ตั้งแต่คำศัพท์นี้ไปนะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับบทความอีกบทความหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในบทเรียนนี้เหมือนกันเนาะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอีกากับเหยือกน้ำ เด็กๆน่าจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ อีกากับเหยือกน้ำ อ่ะคำว่าอีกานะคะคำว่ากานั่นเอง ภาษาจีนออกเสียงว่า อูยา อูยา แปลว่ากานะคะ อูยา ต่อมา คำว่าเจ้า เจ้าแปลว่าค้นหานะคะ แปลว่าหาหรือว่าค้นหาเนาะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการค้นหาอีกา อ่ะจำคำว่าอีกาเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ย อีกาคืออูยาถูกไหม เวลาเราจะบอกว่าเรากำลังค้นหาอูยาก็จะพูดได้ว่าเจ้าอูยา เจ้าอูยา เห็นไหมคะ แปลว่าค้นหาหรือว่ามองดูอีกานั่นเองเนาะ เจ้าอูยา คำว่าเจ้าคือค้นหานะคะ อ่ะ ต่อมาคือคำว่าผิงจือ ผิงจือ ผิงจือคำนี้แปลว่าขวดน้ำนะคะ แปลว่าขวดน้ำเนาะ ผิงจือนะคะ ผิงจือ แปลว่าขวด อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็คือที่อีกาเขาเอาไว้ใส่ อ่ะ เขาคีบใส่ขวดน้ำหรือว่าเหยือกน้ำใช่ไหม ตามที่เราเคยอ่านกันใช่ไหมคะ มันคือก้อนหินหรือว่าก้อนกรวดนั่นเอง ภาษาจีนออกเสียงว่าฉือจือ ฉือจือ อ่ะ คำว่าฉือ อ่ะ อันนี้เป็นชื่ออือชื่อเสียงที่สอง ฉือ ถูกต้องไหมคะ ต่อมาเป็นจืออือจือ เสียงที่หนึ่ง เอ่อ เสียงที่สามเป็นจือ จือ รวมกันเป็นฉือจือ ฉือจือ แต่ว่า อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ มันมีตัว R อยู่ด้านหลัง ตัว R อยู่ด้านหลังตัวนี้มันคือบ่งบอกว่าคำคำนั้นน่ะที่อยู่ด้านหน้าตัว R เขาจะต้องออกเสียงเป็นการห่อลิ้น อ่ะ อย่างเช่น ชือจือธรรมดาใช่ไหมคะ เป็นชือจือธรรมดาก็จะกลายเป็น ชือจือ ชือจือ เห็นไหมคะ มันจะเป็นการห่อลิ้นม้วนลิ้นกลับไปนะ ตรงคำว่าจือนะคะ จือเป็นจือ จือ เห็นไหม แปลว่าก้อนหินหรือว่าก้อนกรวดนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ ในรูปนี้เราซื้อเอาเป็นภูเขา เอาเป็นเทือกเขามาให้ดูเนาะ เป็นเทือกเขาเอเวอเรสต์ถูกไหมคะ ที่เป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลกเนาะ อ่ะ คำว่าสูงนะคะ คำว่าสูงในภาษาจีนออกเสียงว่า เกา เกา อ่ะ แปลว่าสูงนะคะ คำนี้แปลว่าสูง อ่ะ ต่อมาคือคำว่าฟังจิ้น ฟังจิ้น อ่ะ เด็กๆดูในรูปภาพสิ เขา เขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังจะเอาสมุดโน้ตใช่ไหม เก็บหรือว่าใส่ไว้ในกล่องหนังสือใช่ไหมคะ กล่องหนังสือกล่องสมุดก็คือใส่ลงไปนั่นเอง ภาษาจีนออกเสียงว่าฟังจิ้นนะคะ ฟังจิ้น อ่ะ แปลว่าใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปลงไปนั่นเอง อ่ะ ต่อมา อ่ะ อันนี้เป็นรูปของเต่าถูกไหมเด็กๆ ปกติเด็กๆเห็นเต่าวิ่งเร็วหรือเดินเร็วไหม ก็ไม่ค่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าเต่าเขาจะตัวเดินแบบต้วมเตี้ยมใช่ไหม เพราะขาเขาสั้นๆ ค่อยๆต้วมเตี้ยมตามไปสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะ การเดินทางหรือการคลานของเขา การเคลื่อนที่ของเขาก็จะช้าใช่ไหมคะ อ่ะ เราชื่อก็เลยเอารูปเต่านะคะ มาแทนคำว่า 慢慢慢慢แปลว่าช้าๆนะคะ 慢慢แปลว่าช้าๆนะคะ อ่ะ ต่อไป คือเชิงเกาเชิงเกาเห็นไหมเอ่ย เหยี่ยวหรือนกอินทรีตัวนี้ใช่ไหม เขาบินอยู่ในที่สูงใช่ไหมคะ ลอยอยู่ที่สูงเลย ก็คือคำว่าเชิงเกาเชิงเกา คำว่าเกาแปลว่าสูง ถูกต้องไหม คำว่าเกาแปลว่าสูงนะคะ เชิงเกาก็คือลอยขึ้นสูงนะคะ ลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง เชิงเกา ต่อมาคือคำว่าหวาน หวาน คำนี้คือแปลว่าเสร็จสิ้นแล้ว หรือว่าทำเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ในรูปภาพเขาเขียนว่า作业完成作业完成คำว่า作业แปลว่าการบ้านเนาะหวานแปลว่าอ่ะเสร็จแล้วทำเสร็จสิ้นแล้วถูกไหมหวานเฉิงหวานเฉิงอันนี้ก็แปลว่าเสร็จสิ้นเหมือนกันนะคะ บรรลุหรือว่าเสร็จสิ้นแล้วนั่นเอง ได้ทั้งหวานหรือว่าหวานเฉิงได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แต่จะพูดคำว่าหวานคำเดียวก็ได้เหมือนกัน作业完作业完了作业完成ได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ คำว่าหวานแปลว่าเสร็จสิ้นเนาะอ่ะ อันเมื่อกี้ก็เป็นคำศัพท์ของเราทั้งหมดนะคะ คำศัพท์ของเราทั้งหมด ต่อมาเราจะมาเรียนกันในเรื่องใบงานกันนะคะ ใบงานของเราจะมีบทประโยคอยู่ สี่ ประโยคใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปใบงานหน้านี้เลยนะคะ เปิดไปหน้านี้เลย เดี๋ยวเราจะสอนไปทีละประโยคแล้วก็ทำการบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งหมด สี่ ข้อเนาะ สี่ ข้อให้เด็กๆเปิดไปนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ข้อหนึ่งค่ะ มาดูที่ข้อหนึ่ง อ่ะ แล้วก็จะมีรูปสี่รูปด้านล่างใช่ไหม เราก็ดูว่าเราจะต้องเอามาเติมที่รูปไหน รูปแรกเป็นรูปโรงเรียนใช่ไหมคะ เป็นรูปโรงเรียนใหญ่มากมายเลย มีสถานที่ต่างๆเลย รูปที่สองคือเด็กผู้ชายหนึ่งคนเหมือนเขากำลังอธิบายโรงเรียน เหมือนเขาแนะนำโรงเรียนอยู่หรือเปล่า รูปที่สามเขามีเด็กนักเรียนด้วยกันสามคนนะคะ เด็กด้วยกันสามคนน่าจะเป็นเพื่อนกันถูกไหม และรูปที่สี่เป็นรูปห้องเรียนนะคะ เป็นรูปห้องเรียนมีเด็กเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ข้อความแรก ข้อความแรกเขาบอกว่าลี่ลี่和大龙是我的同学ลี่ลี่和大龙是我的同学อ่ะ เด็กๆดูนะ คำว่าลี่ลี่和大龙นะคะ ลี่ลี่ก็คือชื่อคน ต้าหลงก็คือชื่อคน คำว่าเหอตรงกลางแปลว่าและนะคะ ลี่ลี่เหอต้าหลงก็แปลว่าลี่ลี่และต้าหลงทำไม是我的同学是我的同学คำว่า我แปลว่าฉันถูกไหม我的คือของฉันอะไรของฉัน同学อ่ะที่เราซื้อวงกลมไว้นะคะคำว่า同学คำนี้แปลว่าเพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะลี่ลี่和大龙是我的同学แปลว่าลี่ลี่และต้าหลงเป็นเพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนร่วมชั้นเรียนของใคร我的ของฉันนะคะของฉันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอาประโยคนี้ไปเติมที่รูปภาพไหนดีรูปที่หนึ่งที่สองที่สามหรือว่าที่สี่อ่ะเขาพูดถึงสามคนใช่ไหมทั้งลี่ลี่ทั้งต้าหลงแล้วก็ตัวเขาเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาไปเติมในรูปที่สามนะคะรูปที่สามอ่ะเด็กๆต้องเขียนเป็นประโยคตัวจีนนะเด็กๆห้ามเขียนตัวเลขตามเราซื้อนะคะให้เด็กๆเขียนเป็นตัวจีนนะเพราะว่าในนี้เราซื้ออาจจะเขียนประโยคไม่พออ่ะอาจจะเขียนประโยคไม่พอเราซื้อก็เลยเขียนเป็นเลขเอานะคะว่าประโยคที่หนึ่งให้เติมอยู่ในรูปที่สามเนาะเด็กๆก็คัดลอกตัวจีนลงมาเขียนเลยนะคะ อ่ะอันนี้คือข้อแรกเนาะลี่ลี่和大龙是我的同学แปลว่าอ่ะลี่ลี่และต้าหลงเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันเอาไปเขียนไว้ในรูปที่สามนะคะรูปที่สาม ต่อมา ข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่า我们班有十七个男生十九个女生我们班有十七个男生十九个女生นะคะอ่ะมาดู我的อ่ะมีคำว่า我的อีกแล้ว我的แปลว่าของฉันอะไรของฉัน我的班我的班แปลว่าห้องเรียนของฉันนะคะห้องเรียนของฉัน有คือมีห้องเรียนของฉันมีอะไร十七个男生十七个男生อ่ะมีใครบอกชื่อได้十七คำว่า十七คือเลขอะไรเอ่ย十七十คือสิบถูกต้องไหม七คืออะไรเอ่ย七คือเจ็ดเพราะฉะนั้นเป็น十七ก็คือสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ด男生คำนี้แปลว่าผู้ชายเนาะผู้ชาย十七个男生จะแปลว่าอะไรทีเนี้ยพอเดาได้ไหม ห้องของฉันมีผู้ชายสิบเจ็ดคนนะคะมีผู้ชายสิบเจ็ดคนและอ่ะประโยคด้านล่างเขาบอกว่า十九个女生十九个女生แปลว่าเท่าไหร่เอ่ย十九十คือสิบจิ๋วคือเท่าไหร่คะ จิ๋วคือเก้า十九ก็คือสิบเก้านั่นเอง女生แปลว่าผู้หญิงนะคะ女生แปลว่าผู้หญิงข้างบนคือ男生ใช่ไหมคือผู้ชายด้านล่างคือ女生นะคะแปลว่าผู้หญิงโหเขามีทั้งหมดผู้ชายสิบเจ็ดคนใช่ไหมในห้องเขาแล้วก็มีผู้หญิงอีกสิบเก้าคนใช่ไหมคะมีอีกสิบเก้าคนก็คือเต็มไปหมดเลยเด็กๆคิดว่าในรูปนี้อ่าในประโยคนี้เราจะต้องเอาไปเติมที่รูปไหนเอ่ยรูปที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สี่อ่ะเพราะว่ารูปที่สามเราเติมประโยคแรกไปแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้ที่หนึ่ง สองหรือว่าสี่เอ่ย ห้องเรียนของฉันมีผู้ชาย สิบเจ็ด คน มีผู้หญิง สิบเก้า คน ก็ต้องเป็นรูปที่สี่นะคะ รูปที่สี่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นห้องเรียนของเขาถูกไหม เป็นรูปห้องเรียนของเขา แถมมีนักเรียนเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ อ่ะ ก็คือเราจะเอาประโยคนี้ไปใส่ในรูปภาพที่สี่นะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นตัวจีนเหมือนเดิมนะ เขียนเป็นตัวจีนห้ามเขียนตัวเลขตามเหล่าซือนะคะ ห้ามเขียนตัวเลขตามเหล่าซือเนาะ เอาทั้งประโยคลงมาเขียนนะคะ อ่ะ ต่อมา ต่อมาคือข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม我在中文学校上学我在中文学校上学我上三年级我上三年级นะคะ ประโยคนี้คืออะไร อ่ะ มาดู我在แปลว่าฉันอยู่ที่中文学校中文学校中文คืออะไรเอ่ย中文คือตัว อ่ะ แปลว่าภาษาจีนนะคะ อ่ะ เห็นไหม我在我คือตัวฉันเองนะ ตัวฉันเอง中文学校แปลว่า โรงเรียนภาษาจีนหรือว่าโรงเรียนจีนนั่นเองนะคะ ฉันอยู่ที่โรงเรียนจีนทำอะไรช่าง学ช่าง学คำนี้แปลว่าเรียนนะคะ แปลว่าเรียนหรือว่าเข้าเรียนเนาะ我在中文学校แปลว่าฉันเข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนจีนหรือว่าโรงเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ我上三年级我上三年级ฉันเรียนอยู่ชั้นอะไรเอ่ยสะซานซานคืออะไร一二三三คือสามใช่ไหมคะซานคือสาม三年级ปอะไรเอ่ยซานปสามนะคะปสามก็คือฉันอยู่ที่อ่ะฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนจีนโรงเรียนภาษาจีนนั่นเองฉันศึกษาอยู่ที่ชั้นปสามนะคะชั้นปสามเห็นไหมประโยคนี้เขาพูดถึงเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมว่าตัวเองเรียนอยู่โรงเรียนนี้เรียนอยู่สายชั้นนี้อ่ะเด็กๆดูซิว่าเราควรจะเอาประโยคนี้ไปเติมไว้ในข้อไหนเอ่ยในรูปไหนข้อหนึ่งในรูปที่หนึ่งหรือว่ารูปที่สองอ่ะเหลือแค่สองอันใช่ไหมเฉพาะหนึ่งกับสองใช่ไหมคะเขาพูดถึงตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีรูปเขาอยู่ในนั้นก็คือรูปที่สองนะคะเราจะเอาประโยคนี้ไปใส่ไว้ในรูปที่สองเนาะรูปที่สองนะคะอ่ะ我在中文学校上学我上三年级นะคะ我在中文学校上学我上三年级ทีนี้เด็กๆก็เอาประโยคนั้นลงมาเขียนเลยนะคะในรูปที่สองเนาะอ่ะอันสุดท้ายแล้วรูปสุดท้ายแล้วเหลือแค่ช่องเดียว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เราไปกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไปเติมที่รูปไหน รูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประโยคกัน 学校学校คือที่ไหนเอ่ย学校คือโรงเรียนนะคะ学校里คือในโรงเรียน ในโรงเรียนมีอะไรบ้างเจียว学楼เจียว学楼จำได้ไหมเอ่ยเจียว学楼คืออะไรเจียว学楼คือตึกเรียนนะคะ ตึกเรียน图书馆图书馆แปลว่าห้องสมุดอ่ะเขาบอกว่าในโรงเรียนของเขามีตึกเรียน มีห้องสมุด แล้วก็อะไรอีก หลี่ถาง หลี่ถาง หลี่ถางคือหอประชุมใหญ่ ถูกต้องไหมคะ หอประชุมใหญ่ ประโยคนี้学校里有教学楼图书馆礼堂ประโยคนี้แปลว่าในโรงเรียนเนี่ยมีตึกเรียน มีห้องสมุด แล้วก็มีหอประชุมใหญ่นะคะ หอประชุมใหญ่ เพราะฉะนั้นก็คือรูปแรกนั่นเองเนาะ เพราะมันเป็นรูปของโรงเรียนของเขานะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ให้เด็กๆเอาคำตอบแต่ละข้อลงมาใส่นะคะ เอาตัวจีนของเขาลงมาใส่เนาะ ประโยคลงมาใส่ ห้ามเอาตัวเลขลงมาใส่แบบเราซื้อเด็ดขาดนะคะ โอเคไหม อ่ะ อันนี้ก็คือการบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราในวันนี้เนาะ อ่ะ ก็คือเขียนตามเราซื้อเลย ในแต่ละข้อ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่นะคะ สามารถเขียนตามนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ โอเค การบ้านของเราในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ งั้นวันนี้เราซื้อก็สอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้เซียเซียตาเจีย บ๊ายบาย